สวัสดีครับพี่น้อง ก็สืบเนื่องจากที่ผมทำคลิปไปเมื่อวานกับการคาดหมายของพายุโซเดลนะครับ มาถึงวันนี้และแล้วการคาดหมายอากาศความแม่นยำก็มาอยู่ที่สำนัก เจ เอ็ม เอ หรืออุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นอีกเช่นเคยไม่ใช่สำนักทางอเมริกา ซะแล้วนะครับพี่น้อง เนื่องจากว่าพายุโซเดลนั้นทวีกำลังแรงเป็นพายุไต้ฝุ่นเรียบร้อย แล้วก็นับว่าเป็นพายุไต้ฝุ่นลูกที่สองของทะเลจีนใต้นะฮะต่อจากจันหอมและเป็นลูกลูกแรกนะที่เคลื่อนที่เคลื่อนตัวมาทางบ้านเราเพราะจันหอมนั้นเขาใส่กิโมโนไปเที่ยวญี่ปุ่นในตอนนั้นนะครับ โดยตอนนี้มีความเร็วลมใกล้ศูนย์กลางหนึ่งร้อยยี่สิบกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเคลื่อนตัวมาทางทิศตะวันตกค่อนไปทางเหนือเล็กน้อยนะครับ การเคลื่อนช้าลง จากสามสิบกิโลเมตรลงเหลือยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับพี่น้องบางคนอาจจะตกอกตกใจนะฮะเพราะความเป็นพายุไต้ฝุ่นนะฮะ ก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกครับโดยรวมประเทศไทยเราก็ยังกระทบน้อยเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง แต่ที่ผมนำมาเล่าให้ฟังเพียงจะบอกว่า อ่ามันจะมีผลกระทบกับภาคอีสานและภาคเหนือตอนล่างเนี่ยเพิ่มขึ้นนิดหน่อยสองลักษณะดังนี้นะครับลักษณะที่หนึ่งนะครับ บางพื้นที่เนี่ยอาจจะไม่เห็นแสงแดดในช่วงระยะ สองถึงสาม วันเมื่อเมื่ออะไรครับเมื่อพายุนั้นเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนาม และขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามนะครับจะทำให้มีฝนตกหนักในเวียดนามและก็ประเทศลาวคาดการคาดการว่าจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว แต่ครั้งนี้ก็จะมีแรงเหลือนะครับแรงเหลือเข้าสู่ประเทศไทยโดยเป็นแค่หย่อมความอดกดอากาศต่ำกำลังแรงหรือหย่อม แอล เท่านั้นหย่อมโลเท่านั้นนะครับ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยคิดว่าจะเป็นเต็มที่แค่โซนร้อนระดับสี่นะครับแล้วก็คงซีแหงอยู่แถวแถวเวียดนามแต่นี่พายุ นั้นอัปเกรดเฉยเลยนะครับพี่น้องพี่น้องดูคลิปด้วยนะครับดูคลิปด้วยนะครับ คาดว่านะพายุจะจะเคลื่อนหรือหย่อมหย่อม แอล เนี่ยที่หลงเหลือจากพายุเนี่ยจะเคลื่อนเข้าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยนะผ่านจังหวัดอำนาจเจริญมุกดาหารนครพนมนะครับ ก็จากแบบจำลองอ่ะพี่น้องก็จะเห็นเมฆเยอะมาก ปกคลุมไปทั้งภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออก แล้วก็ภาคเหนือตอนล่างนะในวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยครับพี่น้อง โดยบางพื้นที่ในช่วงวันและเวลาดังกล่าวเนี่ยอาจจะมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางนะฮะหรือปล่อยๆหรืออาจจะ แทบจะไม่ตกเลยก็ได้ด้วยแหละครับด้วยมวลอากาศเย็นที่แรงนะครับทำให้เมฆฝนยกตัวทางตั้งเกิดยากนะฮะ แต่ก็จะไปเกิดกระทบในลักษณะที่สองอีกเช่นเคยนะฮะก็เนื่องจากว่า ในปัจจุบันหรือระยะเวลาช่วงนี้ครับบ้านเราเนี่ยโดยเฉพาะภาคอีสานซึ่งตอนนี้มีความกดอากาศสูงแผ่ลงมาปกคลุมในระดับ กำลังค่อนข้างแรงโดยเส้นไอโซบาร์ในระดับที่ หนึ่งพันสิบสี่ ถึง หนึ่งพันสิบหก เนี่ยครับก็จะทำให้อากาศเย็นแห้งในขณะที่พายุไต้ฝุ่นอยู่ในทะเลกำลังจะขึ้นฝั่งด้วยความชื้นความแรงของพายุเนี่ยเขาจะบล็อกอากาศหนาวฮะอากาศเย็นไม่ให้กระจายลงทะเลเหมือนปกติฮะปกติมันก็กระจายไปทั่วส่วนใหญ่ก็จะกระจายลงทะเลทำให้หนาวน้อยลงนะดังนั้นเส้นหนาวหรือความกดอากาศสูงมันก็จะย้วยกระจายทิ่มลงมาบนบกหรือบนแผ่นดินเป็นส่วนใหญ่ครับพี่น้องนึกภาพออกไหมครับลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ลมหนาวเนี่ยกระโชกแรงและก็จะเย็นมากกว่าปกติเป็นพิเศษ ในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ นี้ครับตุลานี้พี่น้องแถบอีสานนะเตรียมรับบรรยากาศนี้ไว้เลยนะครับและที่สำคัญหากมีฝนปนมากับลมหนาวเนี่ยพี่น้องเกษตร ก็ระวังผลิตผลเสียหายด้วยนะครับด้วยความเป็นห่วงสวัสดีครับ